สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะนี่ค่ะ มาดูหน้างานของช่างเทอดช่างซักเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาสองคนค่ะ ช่างใหญ่มาสองคนเนาะค่ะ สั่งรุ่นน้องหยุดก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าจะไล่เทคานบนให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยไล่ฉาบทีหลังเนาะค่ะ จะได้ไวขึ้นนะคะ อันนี้คือ นี่ค่ะ เริ่มเข้าแบบแล้วค่ะ เข้าแบบแล้วก็จะเทนะคะ เทคานเนาะค่ะ มื้อนี้ช่างเทอดกับช่างซักเนาะค่ะ มาเทคาน เทคานให้เสร็จไป เทคานเสร็จก่อนเนาะค่ะ แล้วค่อยมาไล่ฉาบทีหลังเนาะค่ะ ไล่ฉาบทีหลังจะได้ไวค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็บรรยากาศเนาะค่ะ เหมือนฝนจะตกเนาะค่ะ บรรยากาศก็พอดีปานกลางเนาะค่ะ ไม่ร้อน นี่ค่ะ ช่างก็ประกอบแบบนะคะ ประกอบแบบ เริ่มประกอบแบบแล้ว เพื่อจะเทคานเนาะค่ะ เอ้า อันนี้นะเป็นถั่วพุ่มติ ถั่วพี่ยูโร ออกลูกแล้ว ไหน อยู่เซอร์มาแตงโมอยู่เซอร์ ฮะ บ่ ค่ะ มีฮอดมาแตงโมบ่ตอนนี้ <laughs> โอ้ มาแตงโมอีหลี ค่ะ ช่างซักว่า มีมาแตงโม มีจริงๆ นี่ค่ะ แตงโมพี่ยูโร มีอีหลีแตงโม นึกว่าช่างซักเพิ่นเว้าขี้โต๊ะ มีแม่นตัวนี้ แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆ หวานๆ ใครรับประทานติดอกติดใจ โอ้ โอ้ นี่ค่ะ ดูการเข้าแบบของช่างเทอดกับช่างซักนะคะ ไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้คือแบบก็มีไม่เยอะเนาะค่ะ จะเข้าได้ประมาณจักซ่อง ช่างเทอด ฮอดต้นขี้เหล็กพุ้นบ่ มีฮอดบ่ นี่เนาะค่ะ เข้าแบบก็จะได้ประมาณ 10 11 12 ซ่องนี่แหละเนาะค่ะ แล้วก็รอแห้ง แล้วก็แกะแล้วก็ใส่แบบไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ นี่นะคะ ไล่เข้าแบบก่อนนะคะ แล้วก็ได้เหล็กนะคะ ใช้เหล็กเส้นนี่นะคะเหล็กสองนะคะ ยึดนะคะ แล้วก็ใช้ลวดมัด
ยกลงไปอีกนะ เออเอาเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย ยามันเหลือ ขึ้นมันหักวะ ปล่อยมันเลย
ปล่อยเลยบ่ ปล่อยเลยได้นี่
ไปเลย อยู่ได้อยู่บ่ มันเหลือ มีเชือกไว้เชือกไว้
นี่นะคะ ต้องใช้เหล็กยึดเหล็กยึดแล้วก็ใช้ลวดดึงไว้เนาะค่ะ
ไปไป ไปอีกน้อยนึง นั่นวะ ผมนี่กับ เอาวะ ไม่สายลงสายข้าง ลองไหม ยัง
ไม่ได้ตัวนั้นตัว
แล้วก็ ขึ้นเลยออีแบบนี้
เลยต้องมันยับ
เดี๋ยว
ยึดไว้แล้วเนาะ
จับดูเอา ของเอาดึงจับดู
ดึงไปไหน
เอาไม้เคาะ
ดึงไปหาเสาไฟบ่
เอาไว้พวกมันเลยแล้วของเอา
หยุด
เอาดึงสิจับเพื่อนนี่
เอาวะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
มันติดขอบไปแล้วเล็กที่เขาเสียบนะเอา
อืม
ดึงไปนะ ดึงปอกมันออกให้ขึ้นไปหาเสาไฟเห็นไหม เอาดึง
ตัวใด
ตัวกลางตัวที่สอง เนี่ยเขาทักตัวเขาจะเชื่อเลย นั่นเลย หัว เขาจะได้ดาวเนี่ย เอาเขาอยู่ไหนล่ะ
ค่ะนี่ก็คือ
ตัวให้บ่
จะไล่เทด้านนี้นะคะ ไล่เทด้านนี้ นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ไล่เทด้านข้างนี้แล้วก็ไป ตรงแผงติดกับทุ่งนาเนาะค่ะ อันนี้คือเทไว้ช่วงเช้าช่วงบ่ายก็ แกะบ่ตั้งเทิด แกะเทอีกต่อไปเนาะค่ะ นี่แหละค่ะเปิดสีเข้าแบบได้แต่ละชั้นเนาะค่ะเนาะ แต่ละวรรค แต่ละขั้นตอน
เอาได้เลยเดี๋ยวเขาก็ฝึกอยู่นอกกันแล้วด้วย อ้าวไม่ใช่
ฮะ
โอเค มันจะ มาอย่างนี้มันไม่ได้มา
โอ้ยแดดอย่างแจ่ม อุตส่าห์ว่าไม่แดด <laughs> แดดอย่างแจ่มเลย
น้ำก็บ่อยากเห็นหุ่งระบาดนี้น้ำท่วมฟ้าเนาะ
ฝนตกแห้งเนาะน้ำจนเต็มมันนี่ นี่ค่ะเหล็กคานก็ ช่างเพิ่นก็จะเชื่อมติดเดี่ยวกับหัวเสาอย่างนี้นะคะเนาะอย่างนี้นี่ค่ะ อันนี้คือใส่เหล็กเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดเหล็กไปแล้วเรียบร้อยนะคะเหลือแค่เทคานค่ะเหลือแค่เทคาน ช่างเพิ่นก็จะไล่เทคานไปเรื่อยๆเนาะค่ะเทคานเสร็จก่อนแล้วค่อย สาบทีหลังเนาะค่ะจะได้ไล่สาบจะได้ไว นี่ค่ะก็ประมาณนี้เนาะค่ะมาถึงหน้างานก็ประมาณนี้แหละค่ะโอเคค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆทุกๆท่านคิดสิ่งใดสมดั่งปรารถนาค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวฟ้ามา
อย่าฟ้ามา